MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่อง Moonshine ใน EP ที่ 13 คลิปที่แล้วค้างไว้ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยนางเอกให้เข้าไปหลบในเกี้ยว ผู้หญิงคนนั้นคือใครเข้าไปฟังกันเลยค่ะ ราชเลขาบอกจุดประสงค์ของการก่อตั้งกรมห้ามสุรา ว่าแท้จริงแล้วฝ่าบาทต้องการสร้างกองทัพ โดยเอากรมห้ามสุรามาบังหน้า หวังสะสมทหารเพื่อใช้ต่อกรกับมหาเสนาบดี ถ้าพระเอกยังไม่หยุดหาวิธียุบกรมห้ามสุรา ก็เท่ากับจงใจท้าทาย สร้างความกระด้างกระเดื่องให้ฝ่าบาท พระมเหสีบอกเหตุผลว่าติดค้างพ่อของนางเอกจึงช่วยไว้ จากนั้นก็พาไปซ่อนตัวที่บ้านหลังหนึ่ง นางเอกเห็นท่าทางของพระนางเหมือนสตรีชั้นสูง จึงถามว่าชื่ออะไร พระมเหสีไม่ตอบ บอกแค่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าก็รู้เอง พอพระเอกรู้จากชุนแกว่ามือปราบบุกมาที่บ้าน นางเอกเลยหนีเตลิด เลยรีบออกไปตามหา พอดีกับนางในของพระมเหสี ส่งจดหมายบอกว่านางเอกอยู่ที่ไหน จึงตามไปจนเจอ นางคาดคั้นถามว่าทำไมถึงมีเสือเหมือนกัน พระเอกเห็นว่าคงไม่สามารถปิดเป็นความลับได้อีกต่อไป จึงบอกความจริงว่าพ่อของนางตายเพราะช่วยเขา แต่เขากลับลืม คิดว่าแม่ส่งเสือจากสวรรค์มาช่วย ส่วนคนที่ฆ่าพ่อของนางก็คือวานิชิม เพราะเห็นรอยสักที่ข้อมือ เหมือนที่พ่อของนางสลักไว้ที่ท้องเสือก่อนจะมอบให้ นางเอกนึกถึงเหตุการณ์ที่วัดมังวอน ที่แท้วานิชิมพานางไป เพื่อจะให้ตายที่เดียวกับพ่อ รัชทายาทไต่สวนมือปราบว่าใครเป็นคนแจ้งว่านางเอกอยู่บ้านพระเอก ที่แท้เป็นจดหมายนิรนามไม่รู้แหล่งที่มา พระเอกไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของวานิชิมคนเดียว ต้องมีใครสักคนอยู่เบื้องหลัง นางเอกเลยทำใบปลิวแจกให้ว่อน เปิดโปงว่าวานิชิมฆ่าพ่อของตน แถมยังตามฆ่าปิดปากทุกคนที่เกี่ยวข้อง อุนชิมเห็นข้อความบนใบปลิว ระบุว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 11 เดือน 10 ปีวอก จึงไปถามหัวหน้ากีแซงโช ว่าทำไมวานิชิมต้องตามมาฆ่านาง หรือว่านางมีอะไรเกี่ยวข้องกับพ่อนางเอก หัวหน้ากีแซงบอกเป็นฝีมือของจันนาบี แล้วก็ชี้ไปที่ผนัง มีสัญลักษณ์เหมือนที่นางเอกเขียนไว้บนใบปลิว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจันนาบีคือใคร ฝ่าบาทถามพระเอกว่าวานิชิมเป็นคนฆ่าพ่อนางเอกจริงหรือไม่ เพราะไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาเข้าใจผิดหรือเปล่า ตลอด 10 ปีมานี้ก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ หากมีอะไรผิดพลาดไป ก็อยากจะแก้ไขมันในตอนนี้ พระเอกบอกว่าดูจากภาพรวมหลายอย่างแล้ว วานิชิมน่าจะถูกว่าจ้าง แต่ฝ่าบาทจะออกราชโองการด้วยข่าวลือที่ปราศจากมูลเหตุไม่ได้ จึงให้พระเอกแอบสืบอย่างลับๆ จับชิมฮอนตัวเป็นๆ เพื่อจะได้สาวถึงผู้อยู่เบื้องหลัง และถามถึงเหตุผลว่าทำไมต้องฆ่าพ่อของนางเอกด้วย ลูกน้องของซังมกช่วยแจกใบปลิวเพราะหวังจะเจอกับหัวหน้าพวกมือปราบมัวแต่ตามจับนางเอกเลยออกมาเดินเล่นกับพระเอกได้ส่วนราชเลขาก็ไปเจอกับวานิชิมที่วัดมังวอนวานิชิมต่อรองว่าตัวเองยังมีประโยชน์อย่าเพิ่งฆ่าจากนั้นก็สัญญาว่าจะเด็ดหัวพระเอกมาให้ได้ แอจินได้รับเลือกให้เป็นพระชายาแค่วันแรกก็รู้สึกอึดอัดและหนักหัวมากเหลือเกินแถมไม่รู้จะได้เจอรัชทายาทเมื่อไหร่กว่าจะถึงวันอภิเษกก็อีกตั้งนานเลยปลอมตัวเป็นนางในระหว่างทางบังเอิญได้ยินหัวหน้าค่ายฝึกคุยกับซังกุงของพระมเหสีให้รีบหนีเพราะนางเอกประกาศว่าจะแก้แค้นให้พ่ออาจจะสาวไปถึงเรื่องยาพิษที่พบในตำหนักสนมออมซึ่งคนที่เอาไปไว้คือซังกุงส่วนคนสั่งคือหัวหน้าค่ายฝึกแอจินเผลอทำเสียงดังหัวหน้าค่ายเลยตามนางไปแต่เขาชนเข้ากับรัชทายาทซะก่อน รัชทายาทเห็นใส่ชุดนางในเลยบอกว่าสงสัยไม่อยากเป็นพระชายาแอจินรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่และเล่าเรื่องที่ไปได้ยินให้ฟังรัชทายาทเปิดประตูออกมาเจอแม่เป็นจังหวะเดียวกับที่แอจินกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าแม่ดีใจคิดว่ามีซัมติงเลยบอกกับลูกชายด้วยความดีใจสงสัยจะมีทายาทเร็วๆนี้ ขันทีรายงานราชเลขาว่าฝ่าบาทไปพบพระเอกตามลำพังส่วนหมอหลวงก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนพระโอสถเพราะฝ่าบาทมีอาการอาเจียนและแน่นพระอุระพระโอษฐ์ก็แห้งผากแถมยังมีจุดสีดำขึ้นบนพระหัตถ์ราชเลขากลับบอกว่าฝ่าบาทเตรียมใจเรื่องการสวรรคตโรคที่พบอาจจะเกิดจากความชราหมอหลวงไม่วางใจเพราะจุดที่พบเกินกว่าจะเป็นจุดดำธรรมดาแต่ถูกดุว่าอย่าสงสัยอะไรให้มากนักราชเลขาหันไปเห็นถ้วยชาดูเก่ามากก็บอกว่าจะทำอันใหม่มาถวายซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อความหมายอะไร มักซานไม่พอใจที่ชอนกึมทำไข่ดาวให้ชุนแกคนเดียวแถมซ่อนไว้ในข้าวไม่ให้คนอื่นเห็นชอนกึมถูกแซวว่านายหญิงของบ้านทำไข่ให้คนรับใช้ต้องมีอะไรนี่ก็ไผ่แง่แต่นางปฏิเสธก็แค่เห็นว่าทำงานหนักเลยอยากให้กินเยอะๆพระเอกนึกขึ้นได้ว่าวานิชิมน่าจะใช้ท่าเรือเป็นแหล่งบังหน้าในการซื้อขายอย่างอื่นดังเช่นการซ่อนไข่ไว้ในข้าวนางเอกเองก็นึกถึงปลาที่เจอในโรงน้ำแข็งไม้แถมยังได้กลิ่นเหมือนน้ำหมักปลาด้วย พี่นางเอกอ่านใบปลิวของน้องสาวเลยไปขอให้ซังมกช่วยพาหนีจังหวะเดียวกับลูกน้องของวานิชิมก็อยากได้เงินรางวัลนำจับพี่นางเอกเสนอให้พาเขาไปด้วยเพราะเป็นพี่ชายจะได้เงินรางวัลมากกว่าหมื่นเผลอๆได้เป็นแสน ฝั่งวานิชิมก็จ้างพ่อค้าให้โกหกว่าได้น้ำหมักปลามาจากดกมักเพื่อล่อให้พระเอกไปที่นั่น พระเอกให้ซอกวอนไปขอกองกำลังจากเจ้ากรมสงคราม แล้วไปกับผู้ช่วยวังสองคน ไปถึงก็เจอคนของวานิชิมเต็มไปหมด ส่วนซอกวอนก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะราชเลขาชิงตัดหน้าให้ส่งทหารไปตรวจตราหอสังเกตการณ์ ถ้าจะเรียกกลับมาก็ต้องใช้เวลาถึง4ชั่วโมง พระเอกเลยต้องลุยกับผู้ช่วยวังแค่2คน ทันใดนั้นนางเอกก็ยกพวกเข้ามา ลุคนี้นางเอกโคตรเท่ แล้วภาพก็ย้อนไปก่อนหน้า นางถามจากพ่อค้าเลยรู้ว่าพระเอกอยู่ที่ไหน จากนั้นก็ไปเกณฑ์คน มีเงินสักอย่างจะจ้างกี่คนก็ได้ วานิชิมฉวยจังหวะนี้ แล้วจับมักซานเป็นตัวประกัน บังคับให้นายหญิงพักยิงนางเอก ถ้าไม่ทำก็จะฆ่ามักซานให้ตาย แต่แล้วก็ถูกพระเอกยิงธนูใส่ แม้กระนั้นก็ยังไม่หมดฤทธิ์จะเข้าไปฆ่านางเอก นายหญิงพักเอาตัวบังเลยถูกแทงไปเต็มๆ พระเอกตามไปถามว่าใครคือคนอยู่เบื้องหลัง วานิชิมไม่ตอบแล้วก็ปะทะกัน นายหญิงพักเสียเลือดมาก แต่ยังบอกให้นางเอกตามไปช่วยพระเอก ไม่เช่นนั้นจะต้องมาเสียใจทีหลัง จากนั้นก็สั่งเสียลูกชายให้ดูแลคนในหมู่บ้าน เป็นคนดีทำไร่ไถนา แล้วก็สิ้นใจตายจากไป พระเอกสู้กับวานิชิมและกำลังจะตกหน้าผา ทันใดนั้นราชเลขาก็มาปรากฏตัว แล้วยิงธนูใส่จนทั้งสองตกหน้าผา แต่ยังไม่หล่นลงไป พระเอกคว้ามือวานิชิมไว้ เพราะยังไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่วานิชิมก็ยังปากแข็ง จงรักภักดีต่อผู้เป็นนาย จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ไม่บอกว่าเป็นใคร บอกแต่ว่าทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จากนั้นก็ปล่อยมือพระเอกจนตัวเองตกหน้าผา ราชเลขาเดินเยื้องย่างเข้ามา ทำให้พระเอกนึกถึงชายชุดขาวที่ถือดาบยาวเข้ามาแทงพ่อนางเอก ท่าทางของเขาช่างเยือกเย็น เหมือนตั้งใจจะฆ่าพระเอก นางเอกจะเข้าไปช่วย แต่ลูกน้องของวานิชิมห้ามและเอามือปิดปากนางไว้ไม่ให้ส่งเสียง ขอจบ EP ที่ 13 เพียงเท่านี้ ติดตาม Moonshine EP ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ